ก็สวัสดี FC เกษตรกร เจอกันยามบ่ายอีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาพูดถึงสภาพอากาศพี่น้องเอ้ย สภาพอากาศในปัจจุบันนี้ สภาพอากาศในปีเนี้ย ปี 68 เนี่ย ก็มีหลายข่าวหลายสำนักเนาะ เพิ่นก็หลายคน หลายกูรูหลายอาจารย์ ก็บอกว่าปีนี้นี่ มันอะไรนะ มันเกิดสภาวะที่แปลกประหลาด ก็คือมันผิดปกตินั่นแหละ ก็คือผิดปกติยังไง ก็คือผิดปกติก็อย่างเช่นว่ามันหนาวนาน ทุกๆปีที่ผ่านมานี่ เขาบอกว่ามันหนาวแค่ไม่กี่วัน เอาจั่งซี้ซะ แต่ปีนี้นี่เขาว่ามันหนาวนาน มันก็จริงอย่างที่เขาว่าเนาะ แต่สำหรับผมนะพี่น้องนะ สำหรับผมความคิดเห็นส่วนตัวของผมนี่ ผมคิดว่า ปีนี้นี่ มันไม่ใช่เรื่องประหลาดดอกพี่น้อง ปีนี้นี่ผมคิดว่าสภาพอากาศของประเทศไทยนี่คือ มันกำลังกลับไปสู่ปกติ เหมือนสมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยพี่น้อง สมัยเป็นตอนที่ผมเป็นเด็กน้อยนี่ผมจำได้เลย หนาวจนถึงกลางเดือนกุมภานู่นพี่น้อง หนาว แบบ คือแต่ก่อนนี้มันหนาวนานพี่น้อง หนาวนานแล้วก็หนาวมากกว่านี้อีก คือผมจำได้เลยสมัยผมเป็นเด็กนี่ แต่หลังจากที่เราโตมาก็ผ่านมาหลายปีกะ อากาศมันก็เริ่มเอิ้นว่าไหน เริ่มหนาวน้อยลง หนาวแค่ไม่กี่วัน เอาจั่งซี้ซะ อย่าไปนับว่าเป็นเดือนเลยนะเนาะ คือผมคิดว่ามัน คือว่าล่ะ คือธรรมชาตินี่ผมคิดว่ามันปรับสภาพของมันเอง ผมคิดว่านะ คือก็บางคนหรือว่านักวิชาการหลายๆคนก็อาจจะมองว่ามันผิดปกติ ถ้าจะมองว่าผิดปกติก็ประมาณสัก 10 ปี ผิดปกติ แต่ถ้า 20 ปี 30 ปีย้อนหลังไปนี่ ผมว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าหยัง เพราะว่าสมัยก่อนก็เหมือนที่ผมบอกก็คือ มันก็หนาวแบบนี้แหละพี่น้อง มันหนาวโดนหนาวนานแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นนี่ ผมคิดว่าถ้ามันเป็นสภาพแบบนี้นี่ ผมว่าฝนเนี่ยปี 68 นี่ ผมคิดว่านะ อันนี้ผมสันนิษฐานนะเนาะ ผมสันนิษฐาน ผมคิดว่าฝนน่าจะดีพี่น้อง ฝนน่าจะดี เพราะว่าหยัง เพราะว่า สังเกตจากดอกมะม่วงพี่น้อง ดอกมะม่วงหลายๆพื้นที่ก็ ดกพี่น้อง ดอกมะม่วงปีนี้เนี่ยผมสังเกตดูนะ คือมะม่วงดอกมะม่วงนี่ ดกดีมากเลย ดกดีมากเลย แต่ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไหม ก็คือว่าเนาะ คือสำหรับคนเฒ่าคนแก่เขาที่เขา ใช้ชีวิตเกิดมานานเนี่ยเขาจะรู้พี่น้อง เขาสิฮู้ว่า เป็นแนวใดแนวใดนะ แต่เรา เกษตรกรยุคใหม่เราก็อาจจะไม่ได้มองแบบนั้นเนาะ เราอาจจะมองว่าคือ ถ้าปีไหนหนาวนานเนี่ยมัน ก็คือที่ผมบอกแหละคือลม ลมมันก็คือออกซิเจน ออกซิเจนมันก็คือน้ำแม่นบ่ ลมมันก็มีทิศเหนือกับทิศใต้แม่นบ่ ลมฤดูกาลก็ถ้าหน้าหนาวมันก็จะพัดจากเหนือลงใต้แม่นบ่ ถ้าหน้าฝน ก็มันก็พัดจากใต้ขึ้นเหนือแม่นบ่ มันก็มีแค่สองลม คือระบบลมมันก็คือระบบน้ำเนี่ยพี่น้อง พอ ถ้าปีไหนที่มันหนาวเยอะเนี่ย มันก็จะหอบความชื้น หรือว่าหอบลมจากทางเหนือนู่นแหละ ลงไปข้างล่าง แม่นบ่ พอมันหอบความชื้นลงไปเยอะๆเนี่ย แล้วพอหน้าฝนเนี่ย ลมมันพัดย้อนกลับขึ้นมา ทีนี้มันก็หอบความชื้นกลับขึ้นมา ผมคิดว่ามันเป็น เขาเรียกว่ายังไง เข้าสู่สภาวะปกติแล้วกัน ผมคิดว่านะ ปีนี้เนี่ยผมสันนิษฐานนะพี่น้องนะ เดี๋ยวรอดูกัน ผมสันนิษฐานว่าปีนี้เนี่ยฝนน่าจะดี อันนี้นะ ผมพูด ประมาณนี้ ผมคิดว่าสันนิษฐานเนาะ ส่วนถูกหรือไม่ถูกก็ อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเรา ใช้สัญชาตญาณในการวิเคราะห์ เราไม่ได้ใช้หลักวิทยาศาสตร์ ก็คือว่าเนาะ คือ มันคืออย่างนี้แหละพี่น้อง คือเกษตรกรเนี่ย อาชีพเกษตรกรเนี่ย คือมันอยู่กับสภาพ ดินฟ้าอากาศแบบนี้เลยพี่น้อง เราต้องคาดเดาอ่ะ ถ้าเราเดาถูกก็เฮากะ อาจจะวางแผนได้ถูกต้อง แต่ก็คือว่าเนาะ คือมันก็ต้องมีการคาดเดาแล้วก็ควบคู่ไปกับวิทยาศาสตร์ กรมอุตุ เราก็ดูกรมอุตุด้วย ก่อนที่จะวางแผนเฮ็ดเพาะปลูกอิหยังกะ คือจั่งปีนี้นี่ ปีนี้นี่ผมก็คิดว่าถ้าเป็นแบบนี้นะ ผมคิดว่าผมจะหว่านข้าวเร็วพี่น้อง เพราะว่า กลัวน้ำมันจะท่วมก่อน เพราะฉะนั้นนี่ ประมาณสักต้นพฤษภาเนี่ย ผมคิดว่าผมสิหว่านนั่นแหละ ถ้าเป็นทรงนี้นะ แต่ก็ เดี๋ยวรอดูอีกทีพี่น้อง แต่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าปีนี้นี่ ฝนดีแน่นอนพี่น้อง สำหรับใคร นักวิชาการต่างๆ หรือว่า หลายคนก็บอกว่ามันผิดปกติ แต่สำหรับผมอาจจะไม่มองว่ามันผิดปกติพี่น้อง ผมจะมองว่า มันกำลังกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เหมือนสมัยที่เฮาเป็นเด็กน้อยพี่น้อง เพราะว่ามันหนาวนาน ก็น่าจะประมาณนี้พี่น้อง อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายพี่น้อง มาเล่าสู่กันฟัง เดินชมทุ่งนาอันแห้งแล้งพี่น้อง ทุ่งนาบ้านเฮามันก็มีแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอีหยัง เฮ็ดเกษตรก็ต้องวางแผนพี่น้อง เกษตรกรเรามันขึ้นอยู่กับสภาพดินฟ้าอากาศ ปีไหนฝนดี ผลผลิตออกดี ปีนั้นน่ะพี่น้อง <laughs> ผลผลิตมันสิราคาตกต่ำพี่น้อง แต่ถ้าปีไหนแห้งแล้ง <coughs> ผลผลิตออกน้อยเนี่ย ปีนั้นน่ะ ราคาผลผลิตทางการเกษตรมันสิสูงพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็พี่น้องก็ลองพิจารณาดูพี่น้อง ทำเกษตรทำได้พี่น้อง ทำแค่พอกินพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดจนล้นพี่น้อง เพราะถ้าทำจนล้นปุ๊บนี่ มันก็อย่างที่เห็นพี่น้อง ดูเอา ถ้าอะไรก็ตามที่มันเยอะๆ เกินความจำเป็นนี่ เสร็จทุกรายพี่น้อง เจ๊งไม่เป็นท่าพี่น้อง ก็เล่าสู่กันฟังแล้วกันพี่น้อง ครับผม ส่ำนี่ล่ะ